สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านค่ะ พบกับเราช่อง PlaiMam Channel ค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ Hello Good afternoon everyone. How are you today? I wish everyone happiness all the time. สวัสดีตอนเย็นทุกๆท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ วันนี้พามาดูน้องใบบุญกันนะคะ นอนหลับแล้วนะคะ แม่หมวยก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ คือจะดูแลน้องใบบุญเป็นพิเศษนะคะ ดูแลโดยที่ไม่ห่างสายตาเลยนะคะ นะคะ การนอนเดี๋ยวพาไปดูกันท่านอนใกล้ๆกันนะคะ นี่นอนตดด้วยนะคะ นอนหลับอย่างสบายรอพ่อกี้เลยนะคะ โดยมีแม่เหมยปัดเป่าแมลงตลอดเวลานะคะ มีหางปัดด้วยนะคะ นะคะแม่จะคอยปัด แมลงวันปัดพวกแมลงหวีแมลงอะไรทั้งหลายนะคะปัดออกนะคะ ไม่ตอมลูกนะคะ ขออภัยนะคะแม่หมวยจะพูดเบาหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะเปลี่ยนท่านอนใหม่แล้วนะคะ นอนรอคอยพ่อกี้กลับมานะคะพ่อกี้ยังไปหาอาหารนะคะให้แม่เขากินนะคะ ดูแม่เหมยนะคะทำหน้าที่อย่างดีนะคะ ไม่มีขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียวนะคะดูแม่เหมยของเรานะคะ เลี้ยงลูกได้ดีมากเลยนะคะ เขาจะทำอย่างนี้ทุกวันนะคะเวลาลูกนอนเขาจะช่วยปัดแมลงปัด ดูแลความ เอ ดูแลทุกอย่างให้น้องใบบุญนะคะ เนี่ยค่ะ ดูแม่เหมยของเรา ท่านอนเด็กดื้อนะคะ เขาจะนอนได้หลายท่ามากนะคะ เราให้ดูนะคะแม่เหมยเป็นแม่ที่ใจดีที่แสนดีมากเลยนะคะ นะคะดูแลลูกเป็นอย่างดีเลยนะคะ รับรองได้นะคะว่าไม่มียุงไม่มีแมลงมากัดน้องใบบุญนะคะ เพราะแม่เหมย แม่เหมยดูแลดีเยี่ยมเลยนะคะ เพิ่งได้เห็นเหมือนกันนะคะว่าช้างก็ดูแลลูกอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ตอนตีเล็กน่ะไม่ไม่ไม่ขนาดนี้นะคะแม่เหมยจะไม่ปัดอย่างนี้นะคะ แม่เหมยจะเลี้ยงไม่เหมือนตีเล็กเลยนะคะ รู้สึกว่าน้องใบบุญแม่เหมยจะเลี้ยงดีเป็นพิเศษนะคะ เอาดินใส่ตัวเองด้วยนะคะเผื่อไม่ให้แมลงวัน ตอมตัวเองนะคะ นะคะ โอ้น้องใบบุญตื่นแล้วนะคะน้องใบบุญดีใจเห็นพ่อมานะคะได้ยินเสียงรถพ่อกี้มานะคะ นี่รถพ่อกี้มาแล้วนะคะไปตัดหญ้านะคะ ใบบุญ ดูใบบุญของเรา <laughs> ดีใจอ้อมคอกเลยนะคะ เล็กแล้วเล็กแล้ว <laughs> วิ่งรับพ่อแล้วนะคะ วิ่งรับพ่อกี้แล้วนะคะ ดูนะคะวิ่งโอ้วิ่งทั้งแม่เหมยทั้งน้องใบบุญเลยนะคะวิ่งรับเลยนะคะ ดีใจแรงนะคะที่พ่อมานะคะ อ้าวทำไม่ถูกเลยทำไม่ถูกเลยอ้าววิ่งไปแล้ว ดูใบบุญปีนคอกเลยนะคะ แหมโชว์เลยนะคะโชว์รอเลยค่ะอมน้องใบบุญนอนพักแรงรอพ่อนะคะ แรงเยอะแล้วนะคะ ดูสิคะดูสิคะ <laughs> น้องใบบุญของเรานะคะอุ่นเครื่องรอเลยนะคะเห็นพ่อกี้ไม่ได้นะคะดีใจมากนะคะ ส่วนเจ๊เหมยของเราก็ เห็นหญ้าไม่ได้นะคะ
อุ้ยใครเนี่ยใบบุญบ่อุ้ยนึกว่าลูกสาวพ่อไปไหนเนี่ยอู้มองไม่เห็นเลยตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยอู้ยคนนี้อืมคนเล็กๆนี่ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้กำลังจะ มาตัดอาหารครับ มืดฝนก็จะตกครับ ต้องตัดไว้ก่อนครับ เพื่อพรุ่งนี้จะมีข่าวดีหลายๆอย่าง วันนี้ตัดอาหารให้ทานก่อนครับ
ดูใบบุญ
นี่ครับอาหารของเรามีประมาณนี้ครับดูของน้องกาลเกตครับกองเบนเบลเลอร์เลยครับดูครับ
น้องกระเกดของเราทานอยู่ตรงนี้นะคะ
นะครับ ช้างตัวเที่ยงไหนครับที่ได้มาทานอยู่กับเราที่นี่เหมือนกับอยู่ใน พื้นที่ที่มีอาหารมากมายนะครับที่ให้ช้างได้ทานแบบ อิ่มอ้วนอุ่นน้ำสำราญแน่นอนครับเราดูแลเป็นอย่างดีครับแต่ละเชือก ตอนนี้เราก็ได้มาหนึ่งกระบะครับเดี๋ยว จะลงให้แม่เหมยก่อน
น้องใบบุญของเราก็ทานหญ้าแล้วนะคะ
รอดูดู
เริ่มหัดทานเป็นแล้วนะคะ
คน นี่ครับ คนเลี้ยงช้าง รักช้าง ถ้าเกิดเห็นช้างได้กินอิ่มหรือ ไปเจออาหารตรงไหนที่ เยอะๆจะดีใจครับจะดีใจจะเกิดความดีใจมากแล้วก็ ภูมิใจที่ช้างได้ทานอิ่มนะครับดีใจมากนี่ครับดูใบบุญของเราครับ
ดูใบบุญของเรา จะเอาอีก
นี่คือเราอยากให้ช้างได้ทานอิ่มแบบนี้ทุกวันครับ นี่คือจุดประสงค์ที่เราเลือกไม่กลับบ้านเรานะครับไม่กลับสุรินทร์เพราะว่าอยู่ที่นี่อาหารการกินเยอะ เรายอมอยู่ที่นี่ยอมอยู่ ไกลจากบ้านแต่ว่าให้ช้างได้กินอิ่มนะครับนี่คือจุดประสงค์ของเรา นี่ครับเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับดูแลเขาให้ดีที่สุดครับเลี้ยงเขาต้องรักเขานะครับ นี่คือ ใบบุญของเราครับตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆครับขอบคุณแม่ เอฟ ซี ท่านครับที่ให้การติดตามรับชมครับ หวังว่าพรุ่งนี้ได้รับข่าวดีแล้วก็ รอชมครับว่ามีข่าวดีอะไรแล้วก็ ใบบุญจะเป็นเช่นไรครับดูสิครับ
กินหญ้าแล้วนะคะ
เขียวหญ้าแล้วครับ
<laughs> กินอร่อย
ขอบคุณ เอฟ ซีท่านที่ให้ความเป็นห่วงแล้วก็ รับชมคลิปของเราโดยตลอดมาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาช้าง อ่า thank you very much for watching thank you thank you สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Thank you very much เนี่ยครับ ความสุขของเราคือเห็นช้างได้ทานหญ้าและก็คิดอิ่มแบบนี้ทุกวันครับ ไม่ได้อยากมีเบนซ์ขับ ไม่ได้อยากมีบ้านหลังใหญ่โตอะไรแล้วครับ เนี่ยครับมีอาหารสวยๆแบบนี้ให้ช้างได้ทานอิ่มนั่นคือความสุขของผมครับผมไม่ได้สนใจแล้วครับว่าใครจะคอมเมนต์มายังไงใครจะว่ามายังไง
ควานกินมาม่าปลากระป๋องทุกวัน
ผมกินมาม่าปลากระป๋องผมไม่เคยสนใจใครจะคิดเองในความคิดแตกต่างผมอย่างไรผมไม่เคยสนใจครับที่ผมใจที่สุดคือผมได้เห็นช้างผมได้กินอิ่มแล้วก็ผมภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือพวกเขาอยู่ที่นี่ให้มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นี่สิ่งที่ผมต้องการครับมีหลายท่านแนะนำผมไปต่างๆนานาครับให้ผมไปหามูลที่บ้างไปโน่นไปนี่บ้างไม่ต้องห่วงครับ
ไป ไปอยู่วัดบ้าง
ผมนี่นะครับเป็นผู้ที่เคยทำงานในมูลที่มาก่อนเคยปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นมาก่อนผมรู้ดีอะไรเป็นอะไรครับไม่ต้องห่วงพี่หม่ำของเราเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยผมเล่าให้ฟังแค่นิดเดียวครับ เป็นช้างที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ เปิดขายมาสองปีเต็มๆไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปซื้อไปช่วยเหลือแล้วกันนะครับให้ท่านเอาไปคิดเอาก็แล้วกันว่าทำไมถ้าเขาอยากช่วยทำไมเขาถึงไม่ช่วยพี่หม่ำไปพี่หม่ำเนี่ยปล่อยโซจน
เกือบตายแล้ว เกือบจะตายแล้ว
เกือบจะตายแล้วนี่ผมนี่แหละคนที่ท่านว่าตาสีตาสานี่แหละที่แบบนี้นี่แหละไปช่วยมาไปเห็นความทุกข์ลำบากของพี่หม่ำมา คุณช้างก็เช่นกันเปิดขายเป็นสองสามปีไม่มีใครไปสนใจหรอกช้างตัวผู้
เขารับแต่ตัวเมีย
เขาไม่ได้สนใจขนาดนั้น หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจและผมก็ไม่ได้โจมตีใครใครเขายังไงผมก็ไม่รู้เลยแต่ผมอยากบอกท่านว่าช้างพี่หม่ำเป็นช้างมาจากจังหวัดเชียงใหม่อยู่ห่างจาก ตัวมูลที่ไม่เกินสองกิโล ไม่มีการใครเข้าไปช่วยเหลือหรอกครับอันนี้ผมไม่ได้โจมตีมูลที่ไหนครับอันนี้ผมพูดให้ฟังเฉยๆให้กับ เอฟ ซี ที่ ไม่เข้าใจฟังบางคนแนะนำผมว่าทำไมไม่ไปหามูลที่ให้มาช่วยคนนี้ เขาก็เดือดร้อนเช่นกันเขาก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงเขาช้างเขาเหมือนกันทุกคนช่วงนี้ลำบากมากต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างเดียวครับที่จะอยู่รอดได้แล้วก็ต้องพออยู่พอเพียงแล้วก็เนี่ยครับตัดอาหารให้ช้างกินแบบนี้ <laughs> มันถึงจะมีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you next time. Bye bye. สวัสดีค่ะ